อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะคุณพี่ละอองเนี่ย ท่าน นายกสมาคมคนพิการทางด้านสติปัญญาถูกเนาะ ฮะ เอาเถอะเดี๋ยวก็เป็นนะคะเชิญนั่งนะคะแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะท่านวิทยากรผู้เข้าร่วม โครงการในครั้งนี้ค่ะก็จากที่ทางท่านประธานสมัยได้ กล่าวถึงวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็ที่มาที่ไปรวมถึง หลักสูตรของการอบรมทั้ง2วันก็จะเห็นได้ว่าพี่สมัยมีความตั้งใจนะคะในการที่จะดีไซน์หลักสูตรเพื่อเป็นการต่อยอดขยายผลจากสิ่งที่ทำมาแล้ว ก่อนอื่นดิฉันต้องขอชื่นชมนะคะชื่นชมทั้ง ในส่วนของคนพิการที่ได้รับการจ้างงานแล้วว่าท่านเป็นผู้ที่มีศักยภาพ นะคะและชื่นชมสถานประกอบการที่ เปิดโอกาสรับ คนพิการ เข้าทำงานคือการจ้างงานนะคะและขอชื่นชมไปสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เข้าสู่โครงการที่จะในที่สุดเนี่ยเราก็จะได้การจ้างงานอย่างเต็มรูปแบบสำหรับคนพิการนะคะ เท่าที่ทำงานกับพี่สมัยมาแล้วก็เห็นผลการดำเนินงานของ ทางสมาคมคนพิการอำเภอหนองกี่มาเนี่ยสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือผลสำเร็จในการส่งคนพิการเข้าไปทำงานได้ ทราบว่าเดิมเนี่ยทางพี่สมัยก็เป็นพื้นที่อยู่ที่เฉพาะหนองกี่ นะคะตอนหลังเราก็ทราบว่ามีการขยายพื้นที่มากขึ้นนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จ อันหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ที่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คนอื่นมาดูว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จดิฉันเชื่อว่าหลายคนที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยคงได้ร่วมงานกับพี่สมัยมาแล้วแล้วก็รู้ดีว่าสิ่งไหนปัจจัยอะไรที่ทำให้การจ้างงานหรือว่าเครือข่ายมันประสบความสำเร็จมันต้องมี และที่สำคัญ นอกจากเราดูแล้วว่าปัจจัยอะไรที่สำเร็จเราก็จะเจอว่าอะไรที่มันเป็นข้อจำกัดหรืออุปสรรคเราจะขจัดปัญหาเหล่านั้นอย่างไรนะคะโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายการจ้างงานคนพิการและอาชีพคนพิการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นโครงการที่ทาง สมาคมคนพิการอำเภอหนองกี่ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะโดยศูนย์บริการคนพิการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็มีคณะอนุกรรมการโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในการพิจารณาโครงการนะคะ กองทุนตัวนี้เป็นกองทุนที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรม พิการนะคะกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการซึ่งเป็นกรมหลักภายใต้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการดูแลสิทธิสวัสดิการของคนพิการนะคะท่านก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วกรมพก.มีการทำงานร่วมกับสมาคมองค์กรคนพิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการจ้างงานเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานเกินกว่า30 ปีแล้วในการที่จะพยายามแมทชิ่งหรือว่าให้เป็นไปตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 34 35 ก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการ ที่มีศักยภาพให้สามารถเข้าสู่การทำงานไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการหรือการทำงานแบบประกอบอาชีพอิสระ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องค้นหา เรียกว่าอะไรคะ การแมทชิ่งเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆ เราอยากไปทำงานที่นี่เราไปสมัครเลยเดี๋ยวเราได้ เราต้องถ้าเป็น ซุนวูเนาะเขาก็จะบอกว่าเราต้องรู้เขารู้เรา ทางสถานประกอบการเองที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของบุรีรัมย์เนี่ยหลายสถานประกอบการเนี่ยมาคุยแลกเปลี่ยนกับพมจ.ว่าจริงๆเขามีความต้องการที่จะจ้างงานคนพิการ ที่ลักษณะไปทำงานด้วยแต่ยังหาคนพิการที่มีคุณสมบัติที่เหมาะกับงานที่เขาปรารถนาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ไม่มี ในขณะเดียวกันดิฉันฟังเสียงสะท้อนจากคนพิการคนพิการก็บอกว่า เรามีความพร้อม แต่เราหางานในบุรีรัมย์ไม่ได้เราต้องไปพื้นที่ข้างนอก เพราะฉะนั้นดิฉันก็เชื่อว่าข้อมูลที่มีส่วนสำคัญในการที่จะต้อง matching เพราะหมายความว่า demand กับ supply มันต้องตรงกันความต้องการของสถานประกอบการต้องการอย่างไรแล้วคนพิการที่อยู่ในพื้นที่ถ้าเรายังไม่มีคุณสมบัติเราจะพัฒนา ศักยภาพหรือว่าเพิ่มคุณสมบัติเราอย่างไรเพื่อให้ทางสถานประกอบการสามารถเปิดรับเราเข้าทำงานข้อดีของการทำงานในพื้นที่คือเราได้อยู่บ้านเราลดค่าใช้จ่ายนะคะชีวิตคุณภาพชีวิตเรื่องของครอบครัวตามมาเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสุขภาพอนามัยเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บคือทุกอย่างมันเป็นวัฏจักรหมดเพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อว่าโครงการในวันนี้เนี่ยเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่ทำและประสบความสำเร็จและมันจะทำให้เห็น best practice ที่ดีๆที่เกิดขึ้นนะคะต้องขอบคุณในส่วนของสมาคมคนพิการอำเภอหนองกี่ที่ให้ความสำคัญนะคะสุดท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งอะค่ะว่า ในการดำเนินโครงการซึ่งได้รับการสนับสนุนวิทยากรทั้งจากทางจัดหางานหรือว่าหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องจะได้มาพูดคุยหาแนวทางนะคะท้ายที่สุด ผู้ที่รับประโยชน์สูงสุดก็คือคนพิการนะคะสุดท้ายนี้ก็คงขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับสมาคมคนพิการอำเภอหนองกี่นะคะคณะวิทยากรผู้แทนจากหน่วยประสานการจ้างงานคนพิการในพื้นที่นะคะองค์กรด้านคนพิการแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่เข้าร่วมในการจัดประชุมโครงการในครั้งนี้ค่ะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน รวมถึงผู้จัดนะคะได้ประสบความสำเร็จตามสิ่งที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้นะคะพี่ละอองยกมือผมก็เลยต้องยกมือตามนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่งามสิ่งที่จะส่งเสริมให้ทุกคนมีความสุขสำเร็จทั้งในชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้มีจิตใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ในการพึงรักษาสิ่งดีงามนี้ต่อไปค่ะบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะคะดิฉันขอเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายการจ้างงานคนพิการและอาชีพคนพิการจังหวัดบุรีรัมย์ ขอบคุณค่ะ